สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านตามมติครม.จ่ายเงินให้พี่น้องเกษตรกรเดือนละ 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือนทำอย่างไรจะได้เงิน 15,000 บาท เกษตรกรกลุ่มแรก รับเงินในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 นี้ หากมีบัญชีธกส.ไม่ต้องมาที่สำนักงานเกษตรอำเภอ รอรับเงินที่บ้านได้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่กันนะคะ ตามมติครม.ในวันที่ 28 เมษายน 2563 เห็นชอบมาตรการเยียวยาพี่น้องเกษตรกร ครัวเรือนละ 15,000 บาท จ่ายเดือนละ 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน เริ่มเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกรกฎาคม 2563 รวม 10 ล้านครัวเรือน วงเงิน 1.5 แสนล้านบาทค่ะ ซึ่งคาดว่าจะจ่ายเงินถึงมือพี่น้องเกษตรกรในกลางเดือนพฤษภาคม 2563 เกษตรกรกลุ่มแรกคือ เกษตรกรที่ส่งรายชื่อให้ธกส.ไปพิจารณาจ่ายเงิน คือคนที่มาปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกร เป็นประจำทุกปี จนสถานะปี 2562 หรือเป็นปี 2563 ค่ะ สามารถดูสถานะตัวเองได้ที่ระบบออนไลน์ของกรมส่งเสริมการเกษตร โดยใส่เลขบัตรประชาชน 13 หลักเข้าไป ระบบจะบอกว่าปรับปรุงล่าสุดปี 2562 หรือปี 2563 แบบนี้ใช่เลย ข้อมูลเป็นปัจจุบันแล้ว มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาค่ะ หากพี่น้องเกษตรกรมีบัญชีของธกส.แล้วให้รอรับเงินอยู่ที่บ้านได้เลย ไม่ต้องมาที่สำนักงานเกษตรอำเภอ สมุดเล่มเขียวก็ยังไม่จำเป็นต้องปรับ เพราะข้อมูลของท่านในระบบจะส่งไปให้ธกส.และกระทรวงการคลังพิจารณาเลย ถ้าเข้าหลักเกณฑ์ของธกส.รอรับเงินที่บ้านได้เลยค่ะ วิธีการรับเงินโดยการโอนเงินเข้าบัญชีของธกส.เช่นเดียวกับค่าเพาะปลูก ค่าเก็บเกี่ยว ค่าประกันข้าวโพด ค่าประกันมันสำปะหลังแบบนั้นเลย ถ้าไม่มีบัญชีต้องรีบเปิดบัญชีนะคะ เกษตรกรกลุ่มที่ 2 คือไม่เคยมาปรับปรุงข้อมูลเลย ลองตรวจสอบสถานะ แล้วขึ้นว่าไม่พบกิจกรรม หรือปรับปรุงล่าสุดปี 2559 ถึง 2561 แต่ยังคงเป็นเกษตรกร สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มของกรมส่งเสริมการเกษตร กรอกคำร้องรายละเอียดให้ครบถ้วน ให้ผู้นำชุมชนหรือผู้ใหญ่บ้าน ลงชื่อรับรองให้ครบถ้วน แล้วค่อยเอามาปรับปรุงข้อมูลการเพาะปลูก สำหรับเกษตรกรรายใหม่ไม่เคยเป็นเกษตรกรมาก่อน และมีการเพาะปลูกจริง ปลูกพืชไปแล้ว 15 วันตามหลักเกณฑ์ของการขึ้นทะเบียน สำหรับเกษตรกรรายใหม่นี้ รัฐจะช่วยเหลือคนที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ถ้าตรวจสอบว่าตัวเองมีสิทธิ์ ให้ดาวน์โหลดแบบฟอร์มของกรมส่งเสริม ตรงคำร้อง กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน ให้ผู้นำชุมชน หรือผู้ใหญ่บ้านลงชื่อรับรองมาให้ครบถ้วน แล้วค่อยไปขอขึ้นทะเบียนเกษตรกรรายใหม่ค่ะ ทั้งนี้เกษตรกรรายใหม่ต้องขึ้นทะเบียนให้ทันในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 เพื่อรับสิทธิ์เยียวยาในครั้งนี้ค่ะ และทางช่องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ